หมู่บ้านบางพัฒน์จังหวัดพังงาเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ริมป่าชายเลนนะคะซึ่งครั้งหนึ่งเคยเสื่อมโทรมจากการทำเหมืองแร่แต่ว่าวันนี้นั้นกลับมาเขียวขจีอีกครั้งค่ะด้วยแรงศรัทธาและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปลูกฝังให้ชาวบ้านได้รู้คุณค่าของผืนป่าและผืนน้ำ นายหาโรนวหรักษ์อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาเล่าว่าบ้านบางพัดเดิมเรียกว่าบ้านบางลิงเพราะเคยเป็นถิ่นของลิงแสมเป็นจำนวนมากก่อนจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านบางพัดในปี 2518 มีช่วงหนึ่งหมู่บ้านต้องเผชิญกับวิกฤตเมื่อมีการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ ป่าถูกทำลายน้ำเน่าเสียและสัตว์น้ำหายไปจนชาวบ้านแทบไม่มีรายได้ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ชาวบ้านได้ร่วมแรงกันปลูกป่าชายเลนขึ้นใหม่เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2535 จนป่าที่เคยแห้งแล้งกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง ความสำเร็จของชุมชนทำให้บ้านบางพัดได้รับการยอมรับจากทั้งในและต่างประเทศและได้รับพระราชทานธงราษฎรอาสาพิทักษ์ป่าจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศถือเป็นเกียรติสูงสุดของคนในหมู่บ้าน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงควรคิดพินิจแล้วเห็นว่าป่าชายเลนมีประโยชน์สุดพรรณนาขอชาวประชาร่วมใจรักษาปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน จนกระทั่งปัจจุบันนี้ทรัพยากรทางทะเลนี่ กุ้ง หอยปูปลานานาชนิดอุดมสมบูรณ์ที่สุดครับผม
ปัจจุบันบ้านบางพัดยังคงเดินหน้าปลูกป่าชายเลนทุกปีมีเยาวชนหน่วยงานรัฐและเอกชนร่วมแรงกันอนุรักษ์ตลอดถึงต่อยอดโครงการคาร์บอนเครดิตเพื่อสร้างรายได้และรักษาสมดุลธรรมชาติอย่างยั่งยืนนายฮาโรนกล่าวว่าตลอดเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหัวใจของชาวบ้านคือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยผืนป่าและผืนน้ำของคนไทยทุกคน